กด subscribe เพื่อติดตามชิมาจิโร่ตอนใหม่กันได้เลย
ตอนสะอาดเป็นประกาย
เอาทุกคนวันนี้เป็นวันทำความสะอาดใหญ่หนึ่งปีเราจะทำความสะอาดบ้านใหญ่ครั้งหนึ่ง เอาให้บ้านสะอาดเป็นประกายซ้อมหนีไฟนะว่าปลายปีค่อยทำ
ครับถ้าอย่างนั้นผมจะทำให้เป็นประกายเลยครับ
ฮานะด้วย
โอ
โอ้ดี้
เออแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย
เอาเลยเนาะ
ชิมาจิโร่ต้องไปทำความสะอาดห้องตัวเองก่อนนะจ๊ะ
เอ๋ โอ้ยจะทำความสะอาดได้หมดไหมเนี่ย
หนังสือเก็บไปเรียนขึ้นชั้นของเล่นก็เอาไปใส่ลังแค่เอาของคืนเข้าที่ก็เสร็จแล้ว
อย่างนี้นี่เองเฮิดเอิด หนังสือเอาไว้ตรงนี้ ของเล่นเอาไว้ตรงนี้ตัวต่อไว้บนโต๊ะอืม จริงด้วยถ้าเป็นแบบนี้คงเสร็จเร็วแน่ๆนะครับ
งั้นฮานะจะช่วยด้วย
ถ้าอย่างนั้นฝากด้วยนะจ๊ะ
รู้งี้เก็บของตั้งแต่แรกซะก็สิ้นเรื่องอ่ะโอ้ย เอ้า ฮานะของเล่นไม่ได้เก็บทั้งนั้นนะเอ๊ะ เอออุตส่าห์เก็บแยกแล้วทำไมเอามารวมกันอย่างนี้ แบบนี้ก็ปนกันหมดนะดิ
คุณกบอยู่ทางนี้ ส่วนปริ้นปริ้นอยู่ทางนี้
อ่านี่ฮานะแบ่งเก็บตามสีเหรอ แต่ว่าเดี๋ยวทางนี้พี่เก็บเองดีกว่านะฮานะไปช่วยคุณแม่เธอนะ
คุณแม่ขัดขัดขัด
อ๋อวันนี้แม่เอาแปรงเล็กมาขัดทำความสะอาดตามซอกเล็กๆไงล่ะ
อืมฮะ ฮานะมาแล้ว
อ๋อขอบใจนะจ๊ะ อุ๊ยตายละ ฮานะแปรงที่แม่ใช้ขัดเนี่ยมันเป็นอันเก่านะแต่ว่าแปรงสีฟันอันนี้ยังใหม่อยู่เลยน่าเสียดายออก
เอาละฮานะถ้าอย่างนั้นใช้แปรงอันบึ้มบึ้มนี่ตบฝุ่นให้พ่อจะดีกว่า
บึ้มบึ้มพ่อ
โอ้ยไม่เสร็จสักทีโอ้ยฮะ ฮะ หุ่นยนต์ที่ฉันตามหาอยู่นี่นาอยากเล่นมานานแล้วอ่ะใจยอ
ชุดของชิมาจิโร่พวกนี้ยังดีอยู่เลยอะแต่ตัวมันเล็กเกินไปแล้วเนี่ยสิ
เออถ้าอย่างนั้นเราไปขายต่อที่ร้านขายของเก่าอาจจะมีคนอยากใส่ต่อ
นั่นสิถ้ามีชุดคุณที่ใส่ไม่ได้แล้วก็ช่วยขนออกมาด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองไปค้นดูก่อน
ตบตบตบ
อืมแม่ฮานะตบเก่งจังเลยสะอาดเชียวแม่
ฮานะด้วย สวยสวย
เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ทำสวยสวย
ฮ่าฮานะ คงจะมาช่วยเก็บของสินะ แต่ของที่ยังใช้อยู่เนี่ยเราอย่าเอามาทิ้งดีกว่านะจ๊ะ
พลังหมัดชิมาชิมาฮ่าฮ่า
ชิมาจิโร
ฮะฟลัปปี้
นี่บ้านชิมาจิโร่ทำความสะอาดใหญ่เหมือนกันเหรอ แล้วเห็นพวกโตโต้บ้างหรือเปล่าอ่ะ
อืมก็ไม่เห็นมานะ
อุ้ยแปลกจังเลยหายไปไหนของเขาเนี่ย
เย้
อืม ไม่เจอแล้วโทอยู่นี่เอง
เย่ต่อไปตาลีลี่เล่น
มาเล่นที่สวนบ้านคนอื่นเขาแบบนี้ได้ยังไงอ่ะโทษทีนะชิมาจิโร่
อืมคือว่าจริงสิเมื่อกี้ฉันทำความสะอาดห้องแล้วก็ไปเจออ้าว
เอาละกลับกันได้แล้ว คือว่าระหว่างทำความสะอาดบ้านโตโต้ไปเจอของเล่นจรวดอันเก่าเลยเอามาเล่นซะเลยอ่ะโถ่ไอ้
รอด้วย
จะไปไหนอีกล่ะเนี่ยชิมาจิโร่แล้วเจอกันนะ
<laughs> จริงสิฉันเองก็ยังทำความสะอาดห้องไม่เสร็จเลยนะ
โอ้แย่แล้วไม่เจอเลยมึนเลยเนี่ยโอ้ยแย่
เหรอ ไม่เจออะไรเหรอครับ
อ่าโอ้โหซองจดหมายน่ะเออในนั้นมีของสำคัญใส่อยู่ไงอืม
แล้วแน่ใจเหรอคะว่าเก็บไว้ตรงนี้น่ะ
เออพอมาพูดแบบนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจซะแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมช่วยหานะครับ
เหรอเหรอเอาดีงั้นฝากด้วยแล้วกันนะ
อ๋อ
อืมเอ
เงอะ
โอ้ยเอ้ยที่นี่ไหมเนี่ย แหมลุ้นน่าดู
อืม อืมอืม วายหาจนทั่วบ้านแล้วยังไม่เจอเลยครับพ่อ
โอ้ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พ่อจะไม่ยอมเด็ดขาดยังไงพ่อก็ต้องหาให้เจอ เพราะมันเป็นของที่สำคัญมากๆเลย
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะครับ
อ๋อ
ฮะ อ๋อ ฮานะ อย่าบอกนะว่านั่นคือ
โอ้ยนี่เลยที่หาอยู่นี่เลยเจอแล้วสินะเนี่ย
สุดยอดไปเลยฮานะ
อือหืออุ้ยขอบใจนะช่วยได้เยอะเลยอ่ะ นี่ไงดูสิ
โอ้โห รูปอะไรอะแปลกๆมันสำคัญตรงไหนอะครับ
ก็มาเป็นรูปที่ชิมาจิโร่วาดยังไง
เฮ้ผมเหรอ
จำไม่ได้ก็ไม่แปลกหรอกจ้ะ ตอนนั้นน่ะชิมาจิโร่ยังตัวเล็กเท่าฮานะอยู่เลยอะ
เฮ้
ตอนนั้นน่ะลูกวาดรูปนี้ให้พ่อกับแม่ไงล่ะอุตส่าห์ตั้งใจวาดพ่อแม่ดีใจมากเลยอะ
อืม เพราะฉะนั้นรูปนี้ถึงเปรียบได้กับสมบัติล้ำค่าของพ่อมากๆเลยล่ะรู้ไหม
สมบัติล้ำค่าเหรอครับ
อืม
แหมรู้สึกเขินจังเลย
เอาละ ถ้าอย่างนั้นเรารีบทำความสะอาดให้เสร็จกันเลยจะดีกว่าอ่ะนี่ชิมาจิโร่ฮานะช่วยกันนะมา
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะเอาแผ่นปูพื้นนี่มากางออกแล้วก็ทำความสะอาด
กางออกแล้วทำไงต่อครับ
อ่ะเช็ดให้สะอาดแล้วก็ไปตากแดดปีหน้าเราจะได้นำมาใช้ใหม่ได้
งั้นเหรอครับ เอ๊ะ นี่มันกลีบดอกซากุระนี่ครับสงสัยเราไปใช้ตอนดูดอกซากุระแน่เลย
จริงด้วยงานดูดอกซากุระใช่ไหม
อันนี้เป็นของที่เราใช้ช่วงหน้าร้อนนี่ครับ
ใช่แล้วจ้าสนุกมากเลยนะ
อืมปีนี้ก็มีเรื่องราวเยอะแยะปีหน้าถ้าได้ไปเที่ยวเยอะๆอีกก็คงจะดี
ครับผมอยากไปเที่ยวเยอะๆครับ
ฮานะด้วย
โอ้โหเอาละทำความสะอาดใหญ่เสร็จแล้ว
ทุกคนเก่งมากเลยจ้า
นะ
ใช่ยอ
ทีนี้ ในบ้านเรานี่สะอาดเป็นประกายวาววับเลยจริงๆนะขอบใจทั้งสองคนมากที่ช่วยกันเต็มที่
เอาละหลังจากนี้คงจะมีเรื่องดีๆเข้ามาในบ้านแล้วล่ะ
<laughs> อยากให้ถึงวันปีใหม่เร็วๆจังเลยครับ
ฮานะเจ้าวันปีใหม่
ถ้าอย่างนั้น เรามากินข้าวอร่อยๆรอวันปีใหม่กันจะดีกว่า เออ
มาแล้วนะครับ
กินแล้วนะครับ
ติดตามพูดคุยเรื่องชิมาจิโร่ได้ที่ Facebook ชิมาจิโรไทยแลนด์ และ YouTube ชิมาจิโรไทยแลนด์